จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ หน้าหนึ่งลูกหนังข่าวแรกวันนี้เรามาดูข่าวนี้ครับ เป็นข่าวที่เดอะมิลเลอร์สื่อของอังกฤษตีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังพยายามระดมเม็ดเงินให้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อยื่นซื้อปอป็อกบา โดยเป็นที่เชื่อกันว่ามิโนไรโอลาเอเย่นของปอป็อกบา ก็กำลังคุยเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวของแข้งเลือดน้ำหอมกับทางเปแอสเชเช่นกัน อนาคตของปอป็อกบาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่เขาเหลือสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าหากจนถึงเดือนมกราคมนี้ เขายังอยู่กับทีมและไม่มีการต่อสัญญากัน เจ้าตัวก็สามารถคุยเรื่องย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้ากับทีมจากต่างแดนได้ในทันที และขณะเดียวกันเขาก็ตกเป็นข่าวกับทีมระดับปารีสแซงต์แชร์กแมง เรอัลมาดริด และยูเวนตุสอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เดอะมิลเลอร์ระบุว่าหนึ่งในภารกิจหลักในตอนนี้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงคือการพยายามขายนักเตะให้ได้เงินรวม ห้าสิบ ล้านปอนด์ โดยที่พวกเขาเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมรับค่าตัวในระดับนั้น แม้ว่าจะขาดทุนพอตัวก็ตาม เพราะฝั่งปีศาจแดงคงไม่อยากเสียดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสไปแบบฟรีๆ โดยว่ากันว่ามิโนไรโอลาเอเย่นของแข้งวัย ยี่สิบแปด ปี ก็กำลังเจรจาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับเปแอสเชอยู่ด้วย สำหรับทางยูไนเต็ดนั้นเคยเสียเงินไป แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เพื่อดึงป็อกบากลับมาจากยูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก และปัจจุบันเขาก็รับค่าเหนื่อยกับทีมสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับสำหรับอนาคตของปอป็อกบากับยูไนเต็ด ไปต่อกันที่ข่าวนี้ครับ สปอร์ต สื่อชื่อดังในสเปน ได้ตีข่าวออกมาครับว่าแมนยูไนเต็ดสนใจที่จะดึงตัวอองตวนกรีซมันน์ไปเสริมทัพ โดยสปอร์ตได้รายงานว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะปล่อยตัว เนื่องจากพวกเขามีปัญหาเรื่องการเงิน และต้องการลดค่าใช้จ่ายเป็นการด่วน ซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าบาร์ซ่ากำลังเจอปัญหายากลำบากด้านการเงินครับ หลังจากที่พวกเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าจะต่อสัญญากับลีโอเนลเมสซี่ แล้วก็มีรายงานว่าเขายอมลดค่าเหนื่อยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะอยู่ในถิ่นคัมป์นูต่อไป ด้วยเหตุนี้ครับทำให้บาร์เซโลนาจำเป็นต้องปล่อยนักเตะที่มีรายได้สูงออกจากทีม โดยหนึ่งในนั้นก็คืออองตวนกรีซมันน์ ซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าพร้อมที่จะโบกมือลาทัพเจ้าบุญทุ่ม เพื่อกลับไปเล่นกับแอตเลติโกมาดริดต้นสังกัดเก่า สำหรับตอนนี้บาร์ซ่าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากไวรัสโควิด โดยพวกเขามีหนี้สินประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ และถ้าหากพวกเขาสามารถปล่อยกรีซมันน์ออกไปได้ น่าจะทำให้สถานะทางการเงินของสโมสรคล่องตัวมากขึ้น ส่วนกรณีที่เมสซี่ยอมลดค่าเหนื่อย แต่มันก็ไม่ได้หมายความครับว่าบาร์เซโลนาจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพิ่มขึ้นมาได้ เนื่องจากพวกเขามีงบประมาณจำกัด โดยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งได้ตัวกุนอาเกโรและเอริกกาเซียมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมทั้งเมมฟิสเดอปายปีกชาวดัตช์จากโอลิมปิกลียง พูดถึงบาร์เซโลนาว่าแล้วเราไปดูกันที่ข่าวนี้ครับ เมื่อมุนโดเดโปติโวสื่อใหญ่ของสเปนได้รายงานครับว่าแมนยูไนเต็ดได้เสนอดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางตัวสำรองให้กับบาร์เซโลนาพิจารณา โดยที่พวกเขาหวังจะยืมซามูเอล อุมติตี้มาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลด้วย โดยก่อนหน้านี้ครับมิดฟิลด์ชาวดัตช์ประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยผลงานของฟานเดอเบกทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในการลงสนามทั้งหมดในทุกรายการให้กับแมนยูไนเต็ด โดยต้องตกเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในแผงมิดฟิลด์ต่อจากบรูโน่ แฟร์นันด์และปอล ป็อกบาที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ และมีการคาดการณ์ครับว่ากองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปี จะต้องย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อหาโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดครับรายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้พยายามเสนอเขาให้กับบาร์เซโลนาพิจารณาดึงตัวไปใช้งานด้วย ในขณะเดียวกันทางฝั่งยูไนเต็ดก็ได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวซามูเอล อุมติตี้กองหลังตัวสำรองของบาร์ซ่ามาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล โดยจะมาประสานงานในแผงหลังร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์และราฟาเอลวารานที่ใกล้จะย้ายมาร่วมทีมในเร็วๆนี้ และก็เป็นที่คาดกันครับว่าโจนลาปอต้าประธานของบาร์ซ่าอาจยอมพิจารณาข้อเสนอนี้ เนื่องจากสโมสรกำลังเผชิญปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ในขณะที่กองหลังชาวฝรั่งเศสก็ต้องการโอกาสในการลงสนามในซีซั่นหน้าเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งลูกหนังประจำวันนี้ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ